ช่วง Better to know
กลับเข้าสู่ช่วง Better to Know กันค่ะ ช่วงนี้เรื่องราวของสาระความรู้เกี่ยวกับยานะคะ ซึ่งเราจะมาพูดถึงอาหารเสริมนะคะต่างๆ ในท้องตลาดมากมายเลยค่ะ ซึ่งส่วนหนึ่งนะคะที่มีส่วนผสมที่เป็นที่นิยมแพร่หลายมากๆ ก็คือวิตามินอ e นั่นเองค่ะ ซึ่งวิตามินอ e นะคะเขาบอกว่ามีสรรพคุณที่ช่วยโอ้โหสารพัดอย่างเลย แล้วก็นำมาใช้นะคะทั้งในการรับประทานด้วย แล้วก็ในเรื่องของการใช้ในส่วนผสมในเรื่องของครีมบำรุงผิว แล้วก็เยอะแยะมากมายเลย วันนี้จะมาทำความรู้จักกับวิตามินอ e กันนะคะ ว่าสรรพคุณที่แท้จริงของเขาช่วยเรื่องอะไรบ้าง และจะใช้ยังไงให้ถูกวิธีไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ช่วง Better to know.
ค่ะสวัสดีค่ะเภสัชกรหญิงเบญจพรสุคนรัตน์นะคะ สำหรับวิตามินอ e นะคะโดยทั่วไปแล้วจริงๆมันเป็น เรียกว่าสารอาหารหนึ่งอะค่ะ เราสามารถพบได้อยู่แล้วในพวกอาหารทั่วไปนะคะก็คือมีอยู่ในพวกกลุ่มพวกของเม็ดธัญพืชหรือว่าในเรื่องของน้ำมันจากพืชอะค่ะก็จะมีอยู่ปริมาณมากหรือว่าบางทีอยู่ในพวกผักใบเขียวเช่นบรอกโคลีหรือว่าพวก เป็นกีวีฟรุตก็ได้หรือว่าเป็นพวกมะเขือเทศก็ได้ค่ะ วิตามินอีก็ยังถือว่าเป็นสารสำคัญนะคะในร่างกายคือเขาก็จะมีส่วนประกอบอยู่ในเซลล์ของคนเราทั่วไปนะคะเขาก็จะมีหน้าที่ของเขาแตกต่างกันก็คือแต่เราเชื่อว่าคือมันจะมีเรื่องของ antioxidant เป็นสารต้านอนุมูลอิสระก็จะมีความช่วยเรื่องของป้องกันเซลล์ที่ถูกทำลายสามารถ ปกป้องเรื่องก็จะมีความเชื่อว่าในเรื่องของเพิ่มภูมิคุ้มกันได้มีเรื่องของป้องกันการเกาะกลุ่มกันของเกล็ดเลือดหรือเรื่องของหลอดเลือดอุดตันค่ะซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของที่มีข้อมูลออกมาเยอะแยะมากเลยค่ะทุกวันนี้ที่มีการศึกษาเกี่ยวกับวิตามินนะคะแต่ว่าในปัจจุบันถ้าสมมติเราพูดถึงตามโรคที่เขาสนใจกันก็คือณปัจจุบันอย่างเช่นเรื่องของวิตามินอีเนี่ยมีส่วนช่วยเรื่องของหลอดเลือดหัวใจอุดตันนะคะปัจจุบันเนี่ยข้อมูลก็ค่อนข้างจะหลากหลายแต่ข้อชัดเจนทุกวันนี้ก็คือยังไม่พบว่าเป็นตัว สามารถลดของการเกิดความเสี่ยงในการหลอดเลือดอุดตันได้ค่ะก็ยังแนะนำให้ใช้ ยาในแผนปัจจุบันหรือตามคำแนะนำของแพทย์อยู่อะค่ะก็ยังไม่สามารถคือหมายถึงว่าไม่สามารถกินเสริมแล้วสามารถลดความเสี่ยงได้อย่างชัดเจนนะคะ หรือว่าเรื่องของโรคมะเร็งหลายคนอาจจะสนใจว่าถ้าสมมติเราทานแล้วมันจะสามารถช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งได้หรือเปล่าเพราะเราเชื่อว่าสารต้านอนุมูลอิสระค่ะมันมีเป็นบ่อเกิดของการเกิดมะเร็งหลายๆอย่างมันก็ค้นพบว่ามันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระได้นะคะแต่ว่ามันก็ยัง ไม่ชัดเจนในการเกิดมะเร็งบางกลุ่มอะค่ะหรือว่ายังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนในทุกวันนี้นะคะหรือว่าสารเป็นเรื่องของ เพิ่มภูมิคุ้มกันหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือต้านการอักเสบอย่างเงี้ยค่ะคือข้อมูลทุกวันนี้ก็คือยังไม่ค่อยมีความชัดเจนเพราะฉะนั้นการจะใช้ในการกรณีการรักษาของโรคก็อาจจะต้องแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอก่อนแหละค่ะหรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ที่เราทานอยู่ทุกวันนี้มันจะอยู่ในข้อมูลแนะนำการบ่งใช้ในเรื่องของการทานอาหารเป็นอาหารเสริม ค่ะโดยทุกวันนี้นะคะทุกวันนี้ในคนไข้ที่เราต้องแบ่งเป็น2กลุ่มนี้ค่ะกลุ่มคนไข้ที่ทั่วไปเลยปกติ ทานเสริมทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะปริมาณที่ต้องการต่อวันนะคือไม่เกิน400 IU อันนี้จะเป็นหน่วยนะคะของวิตามินนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติในกรณีที่เรามีโรคร่วมมีสภาวะพันธุกรรมบกพร่องหรือบางอย่างที่ทำให้เกิดภาวะพร่องหรือขาดวิตามิน E นะคะไม่ว่าจะจากการดูดซึมที่มันเสีย หายไปหรือว่าจากการที่ การทำลายหายไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ตามแต่อันเนี้ยก็อาจจะต้องเพิ่มปริมาณนะคะทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์นะคะ เพราะว่าปกติปริมาณที่เรากินเข้าไปทั้งหมด 400 IU เนี่ยนะคะแต่ว่าเราพบในกระแสเลือดมันจะน้อยกว่านั้น มันก็จะมีปัจจัยเรื่องของการดูดซึมนะคะและก็การเผาผลาญพลังงานที่มันเกี่ยวข้องด้วยค่ะ สำหรับผลข้างเคียงนะคะเบื้องต้นอันดับแรกผลข้างเคียงทั่วไปที่พบได้นะคะคือบางทีทานไปแล้วเนี่ยก็อาจจะค้นพบว่าบางคนก็ เป็นผื่นไหมก็เป็นได้ค่ะแต่ว่าจริงๆมันก็อาจจะเป็นแค่ผื่นคันทั่วไปไม่ได้เกิดจากการแพ้นะคะแล้วก็คือ2ก็คืออาจจะเกิดจาก ด้วยความที่ตัวนี้นะคะมันจะ ทำให้บางทีก็คลื่นไส้อาเจียนได้ปวดท้องได้ปวดเกร็งท้องได้เหมือนกันอันนี้ในขนาดทั่วไปปกติด้วยนะคะแต่ถ้าสมมุติเกินมากกว่านั้นเนี่ยเขาพบว่า จะต้องมีเรื่องของระยะเวลาที่ได้รับมาเกี่ยวข้องด้วยอย่างเช่นระยะเวลานานๆได้ทานเป็นเวลาขนาดสูงนานๆก็มีข้อมูลออกมาค่อนข้างจะชัดเจนว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องถ้าเป็นในกรณีของผู้ชายนะคะที่ทานอยู่เนี่ยอาจจะ เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดของ มะเร็งต่อมลูกหมากได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าในเรื่องของ ผู้หญิงเนี่ยค่ะมันก็ มีความเสี่ยงในเรื่องอื่นๆที่ยังไม่ค่อยชัดเจนที่กล่าวไว้ คือขอแบ่งเป็น2กลุ่มแล้วกันนะคะกลุ่มแรกคือแบบรับประทานเนาะอันนี้ที่เราทานปกติเราจะทานเวลาเราทานวิตามินเนี่ยเราสิ่งที่เราจะได้มาคือเขาจะถ้าเป็นเรื่องของความสวยความงาม cosmetic เนี่ยมันก็จะได้เรื่องของผิวพรรณได้ความชุ่มชื้นของผิวได้เราจะพบว่าคนที่ทานวิตามินเนี่ยจะผิวชุ่มชื้นมากกว่านะคะ2ก็คือมันก็จะช่วยเรื่องของ สามารถป้องกันแสงได้ เพราะว่าเขา ลดอาการอักเสบได้นะคะจากแสงแดดที่เราสัมผัสเนาะแสงแดดจะเป็นตัวทำลายเซลล์หรือทำลายผิวหนังหรือทำลายอย่างเงี้ยก็คือช่วยลดได้ก็ขอแบ่งเป็น2กลุ่มนะคะก็คืออันแรกในกรณีที่เราทานเข้าไปนะคะก็คืออย่างที่ทราบว่าปริมาณที่แนะนำก็คือ400 IU เนาะส่วนผลิตภัณฑ์ที่สำหรับทาเนี่ยค่ะก็คือ จริงๆก็คือยังไม่มีข้อมูลที่แบบว่าชัดเจนว่าเท่าไหร่ถึงพออะไรอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะมันก็จะมี เวลาในการผลิตภัณฑ์ที่เขาใส่เข้าไปส่วนใหญ่จะแนะนำเหมือนเป็นส่วนประกอบเสริมนะคะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นเพื่อป้องกันแสงแดดช่วยชะลอริ้วรอยหรือวัยหรือ aging เป็น anti aging ตัวหนึ่งได้ แต่ว่ายังไม่สามารถช่วยเรื่องของการเกิดแผลเป็นอย่างเงี้ยค่ะอาจจะยังไม่ได้มีข้อมูลที่ชัดเจนมากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนที่เราใส่ในผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะ ถ้าใส่มากเกินไปมันจะพบว่ามันอาจจะมีความมันความหนืดเวลาเราใช้เราอาจจะรู้สึกว่าไม่สบายผิวไงได้ค่ะแล้วก็บางคนใช้แล้วก็ระคายเคืองได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นบริเวณที่ sensitive skin นะคะมันก็อาจจะยังมีปัญหาอยู่ส่วนใหญ่เขาก็พวกนี้ดูดซึมได้ดีอยู่แล้วเราก็แนะนำทาไปเลย บางๆตามแพคเกจจิ้งที่แล้วแต่ผลิตภัณฑ์ทางเลือกที่เราเลือกใช้อะค่ะอีกทีหนึ่ง สำหรับคนทั่วไปเลยที่ไม่มีโรคประจำตัวโรคร่วมบุคคลอายุทั่วไปเลยเนี่ยจริงๆสามารถทานเพื่อต้องการเสริมนะคะทานได้ปกติ ระดับวิตามินที่เราต้องการในร่างกายเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะจะอยู่ที่15 มิลลิกรัม นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือ ปริมาณที่เราต้องกินนะคะมันจะมากกว่านั้นเพราะว่าถ้าเทียบเป็นปริมาณแล้วมันกว่าจะดูดซึมกว่าจะอะไรเงี้ยเนาะมันก็อาจจะมีการสูญเสียไประหว่างทางได้แต่ ถ้าสมมุติ คนที่เป็นโรคร่วมอะค่ะในกลุ่มของคนที่เป็นมีโรคประจำตัวนี้เราต้องมาพิจารณาควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนทุกครั้งเนื่องจากมันอาจจะมีการตีกันของยาที่เกิดขึ้นได้อย่างเช่นคนไข้ที่ทานพวกยาละลายลิ่มเลือดอยู่ที่เรียกว่าคูมาดินวาฟารินนะคะพวกนี้อาจจะทำให้การทานวิตามินอีอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดเลือดออกผิดปกติได้ซึ่งก็จะมีภาวะที่เสี่ยงที่รุนแรงได้ตั้งแต่เลือดออกหูในหูตาคอจมูกไอเป็นเลือดอาเจียนเป็นเลือดหรืออาจจะรุนแรงถึงขั้นเลือดออกในสมองก็ได้ค่ะถ้าเราทานไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มยาทุกครั้งนะคะแล้วก็หรือคนไข้ที่ในกลุ่มที่ได้รับเคมีบำบัดในผู้ป่วยกลุ่มโรคมะเร็ง ด้วยความที่ตัวยาด้วยความที่ตัววิตามินอีนะคะมันเป็น antioxidant มันอาจจะมีผลหรือไปกวน การออกฤทธิ์ของตัวยากลุ่มเคมีบำบัดได้ซึ่งอาจจะทำให้มีผลต่อการรักษาอาจจะรักษาได้ไม่ดีไม่เห็นผลตอบสนองเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นก็จะต้องปรึกษาคุณหมอเช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าคนไข้ทั่วไป ไม่มีโรคประจำตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือจะทานได้ตามปกติก็ได้ค่ะแต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยพบภาวะพร่องวิตามินดีในคนไข้ทั่วไปอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆเราก็ได้จากสารอาหารค่อนข้างเยอะแล้วปริมาณที่เราต้องการก็คือเพียงเล็กน้อยไม่ได้เยอะมากอยู่แล้วอะค่ะ คือเรื่องของการละลายอันนี้จะเป็นเรื่องของเคมีนิดนึงว่าตรงที่ว่า วิตามินที่ละลายได้ดีหมายความว่าเขาจะสามารถแตกตัวและดูดซึมได้ดีในส่วนที่มันมีสัดส่วนของไขมันซึ่งในร่างกายของเราอ่ะมีไขมันที่เพียงพออยู่แล้วในการละลาย มัน บางทีวิตามินนะคะมันจะสามารถแบ่งเป็น2แบบอย่างนี้ปกติเขาจะดูที่1ก็คือเป็นการเรื่องของละลายน้ำได้ดี กับส่วนที่2คือละลายไขมันได้ดี ละลายน้ำไม่ดีก็อาจจะต้องทานน้ำไม่เยอะเพื่อขับออกหรือว่าการกินน้ำอาจจะมีผลทำให้วิตามินถูกขับออกไปได้เร็วกว่าในขณะที่ถ้าละลายในไขมันเนี่ยวิตามินอาจจะอยู่ในร่างกายได้นานกว่ามีการสะสมได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเรากินปริมาณมากเกินไปก็อาจจะมีผลเป็นอันตรายได้เช่นเดียวกันอย่างที่กล่าวไปข้างต้นแต่ในเรื่องของละลายไขมันนะคะเราทานอาหารธรรมดาปกติมันก็ละลายได้เพียงพอแล้วยกเว้นแต่คุณมีคนไข้มีหรือคนที่ทานรับประทานมีปัญหา เรื่องการดูดซึมอันนี้อาจจะต้องอาจจะ ปกติเวลาพอมีปัญหาเรื่องการดูดซึมแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็อาจจะมีสูตรอาหารที่แนะนำให้เหมาะสมที่เพื่อเพิ่ม ช่วยเรื่องทั้งเรื่องของ ปรับสารอาหารให้สมดุลนี้ด้วยอะค่ะ มันก็คือถ้าสมมุติเราทานไขมันเยอะๆอย่างเดียวอะคือมันไม่ได้คือการคาดหวังผลในการเพิ่มวิตามินนะคะมันไม่ได้ชี้เขาเรียก มันไม่ได้ชัดเจนหรือว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นคือเราจะได้ ข้อเสียจากการทานไขมันเยอะมากกว่า เพราะปกติคิดว่าปริมาณที่เราทานอยู่แล้วในแต่ละมื้อเนี่ยมันคือโอเคอยู่แล้วยกเว้นเรามีปัญหาการดูดซึมจริงๆ จริงๆแล้วสำหรับการกินวิตามินนะคะก็คือสามารถทานเสริมได้ในคนไข้ที่ทานเป็นที่มี ไม่มีปัญหาสุขภาพใดๆเพิ่มเติมถ้าคนไข้อยากจะทานเสริมด้วยความที่มันเป็นอาหารเสริมเนาะ ก็คือสามารถทานเพิ่มเติมได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปริมาณและความเหมาะสมเนี่ย ถ้ามากเกินกว่าที่กำหนดนะคะอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอเพิ่มเติมเนาะแล้วก็ถ้าคนไข้ที่มีโรคร่วมโรคประจำตัวให้ปรึกษาคุณหมอก่อนทุกครั้งเพราะมันอาจจะส่งผลต่อการรักษาที่เราได้รับอยู่ร่วมกัน อย่างเช่นการตีกันกับระหว่างยาที่กล่าวไปถึงไปต้นเมื่อข้างต้นไปแล้วนะคะ
ช่วง Better to know.
เวลาที่จะเลือกรับประทานนะคะ อาหารเสริมหรือว่าวิตามินต่างๆค่ะ ก็ควรจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ เพราะว่านอกจากที่จะเป็นอันตรายแล้วเนี่ยบางทีอาจจะสิ้นเปลืองไปเปล่าๆนะคะ บางทีเราสามารถหาประโยชน์จากอาหารแล้วก็สิ่งของที่เป็นธรรมชาติได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วง Daily Expert เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตเวชมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับวัยรุ่นกันห้ามพลาดค่ะ